ก็ขอกราบสวัสดีชาว YouTube เลยทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมโจสองห้าสี่หกนะครับ แล้วเราอยู่ในเกมแบบ ซอมบี้อ่าเชื่ออะไรสักอย่างนี่แหละใครเก่งภาษาอังกฤษก็อ่านเถอะนะครับ อ่า เรามาเริ่มด่านนี้ ด่านนี้ผมยังผ่านไม่ได้นะครับ เออไม่รู้เพราะอะไรนะครับพี่ผมผ่านไม่ได้อ่า อ่ามาเริ่มเล่นกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องอะไรบ้างวะ ใช่ใช่ใช่อุดหนุนอุดหนุน อุดหนุนพยาบาลไม่ไม่ไม่เก็บไปซื้อตัวดีกว่า ก็เล่นเถอะ อืมเดี๋ยวเราจำได้ตอนนี้ ช่วงนี้กำลังหาเวลาลงคลิปไว้บ่อยๆนะครับ เพราะใกล้จะสอบแล้วนะครับ ก็ ก็นั่นแหละนะครับ อยู่ให้รอดถึงสองนาทีเดี๋ยวจำไว้ สองนาทีเชียวเหรอ ทำไมมันอึดจังวะ ขวัญไม่อึดด้วยวะเออ สัตว์เอ้ย ดูสลาพี่เป็นใครเนี่ย เออยิงแก๊สยิงแก๊ส ตอนนี้เยี่ยมลูกกระสุนฟรีเว้ยยูโด ยูโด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  ไปไกล ไปเลย เรือเออตาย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  สองนาทีไหมเนี่ย สองนาทีสิครับรออะไร สองนาทีสองนาทีสองนาทีต้องอยู่ได้ ระดับระดับโอมาฮาละตายหมดซะ นี่มันไงผมเก่งไหมครับ อ่าพอตัวนะครับ อ่าเป็นไงเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะพี่อ่ะ พี่ฝึกวิชามาจากวัดโซดินนะอยากฝึกด้วยไหม เออเออเออ เออไงอยากหยุดได้ อยากใช้ลูกกระสุนสิ้นเปลืองเลย ข้าว่าจะเป็นพอประหยัดดูซะเสียว โอ้สองนาทีเฉยเลยดิ อยู่รอดไหมเนี่ย หนึ่งนาทีก็เอาให้รอดก่อน เออหนึ่งทีเราได้แล้ว เอ๋ เอามันบอกเราตรงเราตรงตรงไป let's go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  มาสิครับ มาเลยเออเป็นไงล่ะเออสูตร สูตรน้ำเปรี้ยวลูกกระสุนนะครับ สูตรนี้ นั่นเหรอ เป็ดทอง อ๋อ ยังไงบิ๊กบอม อ๋อตาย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 เหลือเหลือห้าเหลือห้าเหลือห้าเออชิบหายละเออ เออ เออเร็วสุดๆอยู่อยู่เฮียอะไรวะ อ่านไม่ออก แม่งได้เราต้องทำไง พยาบาลเหรอ พยาบาลทั้งสองเหรียญเหรียญเหรียญนะ เราต้องสาซื้อเหรอ กูเราต้องอัปเกรดปืนว่ะ แม่งกากว่ะ กูกำลังจะผ่านแล้วเชียวเล่นต่อดีกว่า ไม่ต้องสน เอออีกี่นาทีแล้วใครดูเป็นวะ เออ อัดคลิปยังไม่ดูเลยกี่นาทีเราใช้ปืนเกียนก่อนละรู้แล้วต้องใช้ปืนเกียนก่อน อ๋อใช้ปืนเกียนก่อน อ๋อ สูตรพื้นฐานเหรอ รู้ สูตรพื้นฐานละเราใช้ปืนเกียนก่อน อ่า stop over อ๋อ ไอ้อ้วนไอ้อ้วนคนจะไปลดไขมันได้แล้วนะ ไอ้อ้วนโอ้โห มาเป็นปืนนิวเคลียร์ ที่อะไร ได้ฟรีว่ะ ฟรีไม่จ่ายตังค์ว่ะ อ๋อแม่งเลย โอ้สุดละชิบหาย ไปไปไปแดก เพิ่มโปรตีนสารเคมีชื่อคือเป็นไงล่ะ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 จำเลย อึดมาก เป็นแต่สารอึดไปหรือไง คือเป็นไงเป็นไงล่ะอืม หล่อเลยกูเนี่ยหล่อเลย กูแล้วไม่อยากขำเอาก็ขำอยู่เยี่ย อะไรวะตลกตรงไหน อ๋อ งอ งั้นงอ งอ งอชิบหายแล้ว งอ งอซะแล้ว งอเอาต้องงอแล้วเออ โอ้ยชิบหายแล้ว จะรอดไหมเนี่ย เรากูไปไหน ต้องอยู่ให้รอดได้เนาะเราเนี่ยเราเรามันเก่งอยู่แล้วใช่ไหมใช่ใช่เรามันเก่งเออ เราเราเราเริ่มกากแล้ว ไม่ต้องชมเราว่าเก่ง กูใกล้จะตายแล้วเนี่ยเออเหลือสองสองเปอร์เซ็นต์เออ ศูนย์จุดเพิ่มอ๋อผมไม่ได้ใช้ไปเนี่ยคือ มึงบอกกูไปไหน เฮ้ย อะไรของมันวะ เราต้องซื้อซื้อซื้อพยาบาลซะ ที่ไปผ่านรอบนี้ถือว่า คุณนั้น ได้ผ่านนะครับ ซื้อ ซื้อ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 ซะแล้ว ลาก่อนสองใบเออเออ ไม่อยากเชื่อกูซื้อ ถ้ากูไม่ผ่านกูจะฆ่ามึง เออรอบนี้ ต้องชนะให้ได้นะเพราะอัดคลิปมาหลายนาทีนั่นเนี่ย หลายที่เลย เฮ้ยต้องพอประหยัดบ้างนี่พอประหยัด ไม่ใช้ปืนเลยอ๋อคำคมประจำตัว ฉันไม่สนละเราต้องรอด เดี๋ยวผมจะได้กัดพี่ อย่าหวัง อย่าหวังเลยอย่าฝันเลย พอประหยัดบอกว่าต้องใช้ลูกกระสุนเป็นจอบสิ้นเปลือง พอประหยัดบอกตัวไหนวะ เฮ้อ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  เฮ้อเฮ้อ เอาชิบรออะไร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 รอใครครับหือหางโม่ทองครับหือ งานนี้ ผมจะพุ่มทุบหนึ่งที่ครับ งานนี้งานนี้งานนี้ครับ งานนี้บอกว่า ง่ายกว่าหายใจครับหือ เฮ้ยยังจะพูดว่าง่ายกว่าปอกกล้วยครับ แต่ว่าง่ายกว่าหายใจดีกว่าหายใจมันง่ายกว่าเฮ้ย คือ อืมอืมอือหือ ตังก่อน ตังมีคุณค่าอือหือเข้ามา วิ่งเข้ามาหาลูกกระสุนครับรออะไร วิ่งเข้ามาหาลูกกระสุนครับรออะไรวิ่งเข้ามาหาลูกกระสุนครับหาลูกกระสุนครับวิ่งเข้ามาหาลูกกระสุนครับวิ่งหาวิ่งหาลูกกระสุน พูดเชี่ยอะไรเนี่ย เชี่ยอะไรของคุณ รู้ไหมไม่มีคนดูคุณเลยนะเนี่ย จริงเหรอ คือคือ โอ้โหเหลือหนึ่งนาทีอยู่ เออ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 มาหาพ่อเธอเหรอ คุณเหนื่อยแล้ว รอบนี้ผมต้องชนะคุณที่ได้ เพราะคุณซอมบี้ ผมจะมีทางแพ้คุณหรอก ว้า คุณคนอัสนอนถ้าเราถึงขีดห้าแล้วเราจะใช้นะ แต่ว่ากูรอบนี้กูว่าไม่ต้องใช้ว่ะ ง่ายว่ะรอบนี้ไม่ต้องใช้ว่ะ ผ่านมากูว่าผ่านแบบเฮ้ยอะไรอะ วัดมาใหม่วัสอิโต้ วัสอิโต้อึดมาก กูว่ากูใช้ดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวสิวะ เดี๋ยวสิวะ เฮ้ยเจ็บตายเมื่อกี้ เมื่อกี้แม่งเร็วอ่ะ ว้า ว้ายืนยิงเลยกูเนี่ยว้าเก่งเปล่า เออตาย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 ฮออยู่ไหนฮออยู่ไหนฮอมารับที่เดี๋ยวเดี๋ยวฮอโอ้ยวิ่งเลยชิบหายรอบนี้แล้วก็ผ่านจนได้ตายตายตายไอ้เชี่ยไปตายตายซะเฮ้ยไอ้เชี่ยนี่ไปตายวะตายกันให้หมดไม่ล่ะมาห้าไม่ล่ะเสียแบงค์ไปสองแบงค์ว่ะเออเฮ้ยอะไรอะหักฟรีผลยกย่องเป็นผมเป็นพระเจ้าขอให้ของดีไอ้เชี่ยคนผิดคนผิดตรงนี้สิของดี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 เฮ้ยปืนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเร็วสุดทิ้งจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเอาพูดซะยาวเลยไม่มีใครมาดูสัตว์